นี่ เราร้อนๆ เราก็ พักรถเราด้วยการที่เรามาเจอตรงนี้ ตรงนี้แดดก็ร้อน สถานที่ก็สวย หน้าก็สิเป็นอย่างนี้นะ เอ้ย อย่าเพิ่งเล่นดนตรีกัน โอ้ย อย่าเพิ่งซ้อมดนตรี เดี๋ยวเราสิไปดูสิ ว่าเราสิเจออะไรกันบ้างนะ FC พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม Let's go ที่นี่ที่ไหน FC มันเป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกสถาปัตย์เมืองจริงนะ โอ้ย ไทยอุดรแอบดูผู้บ่าว แอบดูผู้บ่าว แอบดูผู้บ่าว แอบดูผู้บ่าวถ่ายคลิป โอ้ ผู้บ่าวถ่ายคลิป ถ่ายคลิป เฮ้ย แอบดูผู้บ่าว แอบดู แอบดู เพื่อน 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 เพื่อนถ่ายคลิปอยู่ เพื่อนถ่ายคลิปอยู่ เราก็สิไปใกล้ๆ เห็นไหม โอ้โห FC มีต้นตาลพร้อม อันนี้เราจะไม่มีคน เราก็เดิน นี่ กลางคืนน่าจะสวยน่าดูเลย มีท้องนาแต่ยังไม่มีนา โอ้ เนี่ยแหละ ความคิดบ้านเราจะทำอย่างนี้แหละพี่ ทางเดินล้อม โอ้โห เกวียนนายฮ้อยเหรอเนี่ยไอ้ เกวียนนายฮ้อย โอ้ สมัยเก่าเขาจะมีเกวียนอย่างนี้นะ ไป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  Let's go ร้อนมาก พี่เนื้อที่กี่ไร่คะนี่ 1 ไร่ 10 ไร่ ป๊าด 10 ไร่ FC แต่เราไม่ได้กินอะไร เราดูต้นไม้ต้นนี้เหมือนบ้านเราเลย ไป เนี่ยเมื่อกี้ไปขี่จักรยานมาแล้ว เราเข้าห้องน้ำ เราเข้าห้องน้ำ FC ไปดูห้องน้ำเขาสิ ที่เป็นยังไง เราบุกห้องน้ำ นี่ ดูเขาสิ ดูห้องน้ำเขาสิ นี่ นี่ห้องน้ำด้วยนี่ FC มีทั้งฮอดลูก ว้า ว้า เอา ว้าว ว้าว ห้องน้ำดีมาก ไปสำรวจห้องน้ำก่อน เอ้ย ไปตรงไหนเราก็ต้องไปสำรวจห้องน้ำ อ่ะ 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 เดี๋ยว ขอเข้าก่อนเด้อ รอกันก่อน เราระหว่างที่เราฉี่อยู่ FC สังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่าๆ เนาะ คิดถึงบรรยากาศบ้านๆ นี่ โอ้โห สังกะสีไม่ใช่กะสีใหม่นะ สังกะสีเก่าหมด เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ขอเวลาทำธุระก่อน นี่ ระหว่างฉี่เสร็จแล้ว เราได้กลิ่นหอมๆ นี่ ไปทำที่ห้องน้ำแล้วมั่ง คือใบเตย แล้วเอามาใส่ฉลอมนี่ ปะ ออก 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 ไม่ไหว ร้อน ห่วย นี่ โอ้ ค่อยสิร้อนตาย โอ้โห FC นี่ ลายโมเสสเหมือนที่บ้าน เห็นไหมนี่เหมือนกระจกที่บ้าน โอ้โหแล้วดูหน้าพี่นัท FC หันมาดูหน้าค่อย ค่อยร้อนมากค่อยหน้าแดง ค่อยเดินที่นี่ค่อยจะตายโอ้ยหน้าแดงเถือกค่อยร้อน ร้อนอีหลีไปไปไปโอ้ย เราออกมาข้างนอกห้องน้ำแล้วนะเห็นไหมห้องน้ำก็แต่ง เห็นไหมสังกะสีก็เป็นอย่างนี้ ก็ทำดีนะ นี่เห็นไหม ถ้ามีเงินจะทำได้หมดทุกอย่าง โอ้พี่นับสิกี่ชั้นเนี่ย1 2 3เขาทำเป็นชั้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 นเหมือนเขาเหมือนว่าเรียกอะไรนะทรงเจดีจีน โอเค เลิศ เลิศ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  เดี๋ยวขอเก็บขากล้องก่อนแล้วก็ตกใจ แต่เราไม่ได้กินอะไรนะ เราสิกลับบ้านเดินทางต่อแวะมากินน้ำขวดเดียวพอ นะ วันหลังเราถูกเลขให้มากิน นี่มีโคมีซุ้ม แค่นี้เด้อ โอ้ พี่เขาขายหรืออะไรเนี่ย
อ๋อเป็นสอยดาว
ขออนุญาตถ่าย
สอยดาวค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะ
ค่ะตามสบายเลย
สอยเท่าไหร่
1,000 บาทได้รับหนึ่งสิทธิ์สอยดาวค่ะ ทานอาหารครบ1,000 บาท ใช่ต่อหนึ่งบิล
เรา ไม่ทานเราไม่ทานเราสอยได้ไหม เราจะ
จ่ายได้ค่ะ1,000 บาท
โอ้ยเราสิกลับแล้วเรากินแต่น้ำกับกาแฟเฉยๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยแวะ
ค่ะ
เอาละให้เราสักอันไม่ได้เหรอเราทำคลิป
อ๋อพอดีว่าอันเนี้ยมันมีตั๋วพอดีกับของรางวัลแล้วค่ะ
เหรอโอเคโอเค่
ใช ค่ะ
อ่ะบอกหน่อยร้านอยู่ตรงไหนร้านชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อร้านพันนาบุรีนะคะ อยู่ที่บ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะแวะมาทานของอร่อยได้นะคะ
ค่ะ โอ้โหรีบไง
ค่ะ
ตังไม่มีอ่ะเซ็นได้ไหม
<laughs> เซ็นไม่ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมคนข้างหลังเป็นอะไร ก็บอกตังไม่มีเลี้ยงพี่หน่อย <laughs> ทำไมต้องค้ำโอเค
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะฝากช่องพี่นัทด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
เราอ่ะสวยน้อยกว่ากันหน่อยนึงไม่ต้องมอง <laughs> ไปไป โอ้ตรงนี้ก็จะมีเหล้าปั่นมีอะไรนะ พี่ๆนะ ไป เรากลับบ้าน เราไม่กินเรากลับบ้านนะคะ ตอนกินครบ 1,000 เลยถึงจะสอยดาวได้เราไปกลับไปก่อน ตรงนี้กลางคืนก็จะมีดนตรีสดกำลังโต๊ะถึงโต๊ะถึงอยู่นะไปเลทโก้ กลับบ้านเรา ว้าวแวะตรงนี้หน่อย อ๋อนี่น้ำสีฟ้า โอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูป ไว้ทำคลิปหน่อยนะ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะบ๊ายบายกลับบ้านกัน